ชาวตุลนะคะจะมีดาวอาทิตย์นะคะโคจรย้ายตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์เข้าสู่ภพเรือนใหม่นะคะโดยในภพเรือนใหม่นี้จะมีดาวไปรวมอยู่ถึงสามดวงนะส่งผลกับเชิงลาภผลความหวังสิ่งใหม่ของชาวตุลอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีตุลแล้วฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ตุลาถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ ดาวอาทิตย์ของชาวตุลนะคะเป็นดาวตัวแทนเรื่องลาภผลนะคะจะโคจรย้ายทุกๆเดือนนะสำหรับในรอบนี้นะคะเป็นช่วงหนึ่งเดือนนะคะที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่อง สิ่งใหม่นะคะเรื่องความหวังนะคะเรื่องของโชคดีโชคเฮงด้วยนะดังนั้นดาวอาทิตย์ตรงนี้เป็นประนะคะไปได้คู่ทัดกับดาวเสาร์นะเป็นจังหวะที่ชาวตุลนะคะถือว่าใครที่ใช้บ้านใช้รถทำมากินช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะโชคลาภจะเกิดขึ้นจากเชิงครัวเรือนนะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเครือญาติในบางอย่างได้นะเนื่องจากดาวอาทิตย์นะคะก็เป็นดาวรับผลนะเข้าสู่ภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความหวังนะคะเรื่องสิ่งใหม่เรื่องโชคดีนะอะไรที่เป็นเชิงโปรเจกต์โครงการงานใหม่ๆจะมีเข้ามาได้นะคะความเป็นประของดาวอาทิตย์นะคะส่งผลให้รับผลช่วงนี้จะเป็นเชิงลูกย่อยได้นะเช่นการค้าขายงานชิ้นราคาไม่สูงมากนะคะแต่อาจจะขายได้บ่อยได้ถี่ขึ้นนะคะ เงินทองประเภทเก็บเล็กผสมน้อยนะหรือมีจุดทำกำไรนะคะไม่ว่าจะเป็นงานประเภทลงทุนน้อยได้มากนะเช่นประเภทพวกงานคอนเทนต์นะคะงานที่ใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะหรือการงานประเภท งานเสริมงานอดิเรกนะซึ่งชาวตุลจะมีช่องทางหาเงินเพิ่มเติมค่อยๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องการสื่อสารอยู่ในภพเรือน เรื่องงานใหม่ๆนะดังนั้นชาวตุลนะคะจะเข้าสู่จุดที่มีโปรเจกต์ไอเดียเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มลงมือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ การงานที่เป็นงานใหม่นะหากทำงานประเภทงานระยะสั้นนะคะงานพิเศษโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นในช่วงนี้รวมไปถึงนะคะก็เป็นการมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องคนต่างวัยช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการพึ่งพาอาศัยนะคะการงานในแวดวงเด็กเยาวชนนะหรือแม้แต่ข้าวของประเภทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสะสม ของหายากงานอดิเรกนะคะการใช้ไอเดียความคิดแตกต่างสร้างสรรค์นะคะสำหรับชาวตุลถือว่าดาวจะไปรวมตัวกันอยู่ในภพเรือนปุตตะหลายดวงช่วงนี้นะคะจะเป็นเรื่องความหวังเรื่องสิ่งใหม่นะคะช่องทางโอกาสที่เปิดขึ้นสำหรับชาวตุลนะซึ่งเป็นเรื่องราวในเชิงบวกนะคะ สำหรับช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะดาวประจำตัวของชาวตุลนะคะไปอยู่ในภพเรือนอรินะมีกำลังเป็นมหาอุดนะคะส่งผลให้ในความแบกรับนะคะความมีภาระส่งเสียอุปการะเลี้ยงดูนะคะช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะนอกจากนี้ มีดาวพระเกตไปกระตุ้นเรือนวินาศนะคะทำให้ชาวตุลช่วงนี้จะมีภารกิจรีบด่วนเยอะนะบางทีเป็นเรื่องอุปการะส่งเสียนะคะเรื่องเงินทองที่รั่วไหลไปกับเรื่องลูกหลานนะคะเป็นช่วงใช้เงินบางทีปุบปับฉับพลันนะจากเรื่องการ ส่งเสียการใช้เงินเพื่อการศึกษาต่างๆนะคะส่งผลให้ชาวตุลจะมีทั้งเรื่องภารกิจผูกพันนะคะเรื่องภวักพะวงดูแลนะคะรวมไปถึงภารกิจการงานโอกาสใหม่ๆมันก็จะมีเข้ามาพร้อมกันหลายด้านนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวตุลในช่วงนี้เนื่องจากจะมีทั้งดาวศุกร์และราหูอยู่ในภพเรือนอรินะคะก็คือเรื่องราวในเชิงสุขภาพนะช่วงนี้ก็เป็นได้เรื่องของตัวตนนะคะที่บางทีนอนน้อยนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอนะอยู่ในสภาวะที่ ทำงานสวนทางสวนเวลาคนอื่นนะคะเนื่องจากมันเป็นเรื่องราวในเชิงตัวตนที่อยู่ในเรื่องการแบกรับภารกิจต่างๆนะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวบุตรหลานยังคงอยู่ในภพอรินะดังนั้นมันก็จะเป็นเรื่องราวเชิงความก้าวหน้าลูกหลานบริวารนะคะที่มาพร้อมกับทั้งเรื่องเวลาที่เราเสียสละนะรวมทั้งการหาเงินหาทองมีลาภมีผลหาได้ก็มักจะไปลงกับเรื่องของการเลี้ยงดูนะไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักนะคะเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะหรือแม้แต่เรื่องการลงทุนบุกเบิกสิ่งใหม่ๆนะช่วงนี้ก็จะเป็นจุดใช้จ่ายของชาวตุลนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องราวทางการเงินยังคงโคจรถอยหลังอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะบ่งบอกถึงเรื่องของการเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองนะที่ช่วงนี้จะยังวนเวียนอยู่กับเรื่องช่องทางหากินเก่าๆเดิมๆนะยังหากินได้นะคะในขณะที่เรื่องราวในการลงทุนบุกเบิกริเริ่มสิ่งใหม่นะจะเกิดขึ้นเช่นกันนะแต่ก็ยังเป็นช่วงที่เราต้องลองผิดลองถูกนะคะใช้เงินไปกับเรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่นะหรือแม้แต่การลงทุนให้งอกเงยนะเป็นช่วงที่ชาวตุลนะคะเรื่องเงินทองถือว่า ยังคงหาได้นะคะรายจ่ายเยอะนะแล้วก็จะมีแนวโน้มเรื่องการลงทุนเพื่ออนาคตด้วยนะสำหรับในช่วงนี้นะคะอย่างไรเสียนะจะเป็นช่วงที่จะมีเงินมาเติมบ่อยๆนะเนื่องจากดาวรับผลนะคะที่เป็นประอยู่ในภพเรือนปุตตะนะไปได้คู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์นะคะดังนั้นความเป็นคู่ธาตุก็คือการส่งเสริมนะไม่ว่าจะบางครั้งนะคะได้การเก็บเกี่ยวจากเรื่องของ ที่ดินสินทรัพย์นะคะเรื่องที่อยู่อาศัยนะหรือบางคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเชิงอสังหาริมทรัพย์เรื่อง ยานพาหนะยานยนต์ต่างๆนะก็จะมีช่องทางหากินเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้นะคะเป็นเรื่องการเกื้อหนุนจากเครือญาตินะบางครั้งจะเป็นเรื่องเกื้อหนุนเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะหรือเรื่องการพึ่งพาบางอย่างได้นะคะเป็นความหมายเชิงโชคจากเลขบ้านเลขรถได้นะคะหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับอายุบรรพบุรุษนะหรือมีเหตุการณ์สำคัญในบ้านในครัวเรือนช่วงนี้นะก็อาจจะมีโชคเกี่ยวเนื่องในเรื่องนี้ได้สำหรับบางท่านนะคะสำหรับดาวหลายดวงช่วงนี้นะคะไปรวมอยู่ในภพเรือนที่ดีในขณะเดียวกันดาวกำลังแรงไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะ ชีวิตจึงถือว่ามีสองส่วนนะส่วนที่กำลังจะมีอนาคตมีลาภมีผลนะคะเก็บเกี่ยวหากินหรือเป็นความก้าวหน้าบางอย่างในขณะเดียวกันภารกิจรัดตัวนะหรือว่าเรื่องราวที่ถูกโยนมาให้รับผิดชอบแล้วปฏิเสธได้ยากหรือไม่มีใครทำแทนนะคะก็อาจจะเป็นภารกิจหน้าที่ของชาวตุลอย่างยืดเยื้อได้นะในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสนะคะสลับเรือนกับดาวศุกร์นะดังนั้นความเปลี่ยนแปลงก็มาเยือนได้หลายด้านหลายทางนะคะบางท่านเป็น ภารกิจแฝงอยู่นะซึ่งบางอย่างจะต้องปรับตัวมากนะคะเพราะว่าบางสิ่งมีวาระจบลงนะคะการไปต่อไม่ได้สำหรับบางอย่างส่งผลให้ไปริเริ่มสิ่งใหม่นะคะหรือบุกบั่นฝ่าฟันกับเรื่องช่องทางใหม่ๆเนื่องจากบางอย่างก็มีอันต้องจบสิ้นหรือไปต่อไม่ได้นะคะเรื่องราวในเชิงการแก้ไขปัญหานะคะเนื่องจากดาวที่สลับเรือนนะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะเรื่องของภาระหนี้สินการแบกรับต่างๆนะซึ่งถือว่าชาวตุลจะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นะคะเนื่องจากดาวพฤหัสมุ่งหน้าเข้าสู่ภพเรือนศุภะนะคะในเดือนพฤษภาคมนะทำให้เรื่องราวที่กำลังแบกรับนะคะฝ่าฟันหรือแก้ไขปัญหาอยู่เข้าสู่จุดคลี่คลายในช่วงพฤษภาคมไปนะคะ สำหรับในช่วง สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวใหม่ๆนะในเชิงโอกาสเกิดขึ้นในขณะเดียวกันนะคะมันอาจหมายถึงการได้ข้าวของถูกใจนะเรื่องของการได้อุปกรณ์สื่อสารใหม่นะคะอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีนะหรือแม้แต่การได้ประโยชน์จากเรื่อง เอ ไอ นะคะเรื่องของความทันสมัยไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆที่มาเกื้อหนุนกับลาภผลการหาเงินของชาวตุลในช่วงนี้ได้นะคะการก่อเกิดความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะแวดวงสังคมนะหรือคบหาคนต่างวัยแล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวยมีเรื่องของไอเดียความคิดเกิดขึ้นนะจากเรื่องคนใหม่ๆในสังคมในแวดวงก็เป็นได้นะคะ เป็นภาพรวมนะเหมือนเป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยแต่ก็อาจจะก่อเกิดความหวังนะคะมีความสุขทางใจนะหรือเรื่องราวในเชิงช่องทางหากินใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับชาวตุลนะคะก็ขอให้พรนะให้ได้รับผลที่หวังที่ตั้งใจในช่วงนี้นะคะรวมทั้งภารกิจต่างๆที่แบกรับก็ขอให้ทำสำเร็จผ่านพ้นลุล่วงไปด้วยดีนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ